ข่าวดีหน่อยนะครับกับพี่เอ่อน้องคนรักรถไฟนะครับนะ เอ่อคนรักรถไฟ ทุกช่องเลยนะครับทั้ง Facebook นะฮะแล้วก็ YouTube นะครับ ในวันที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ขบวนแรกนะครับที่จะเอาขึ้นไปในเที่ยวปฐมฤกษ์นะครับของสถานีกลาง กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับหรือสถานี กลางบางซื่อนะฮะ ขบวนแรกเลยนะครับที่เอาขึ้นไปก็คือขบวนรถเร็วหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ แล้วก็ สามสิบเจ็ด สี่ห้า สี่หก สามแปดนะครับแล้วก็ หนึ่งเจ็ดสอง สามหนึ่ง สามสอง สามเก้า สี่ศูนย์ สี่สาม สี่สี่ หนึ่งหกเก้า หนึ่งเจ็ดศูนย์นะฮะแล้วก็ เอ่อ ทั้งหมด ยี่สิบ ขบวนนะครับ ส่วนรถสินค้านะครับ คอนเทนเนอร์ทุกตู้นะครับก็วิ่ง ด้านล่างนะฮะ ก็นี่คือแอดมินมาแจ้งข่าวดีนะครับ เผื่อ หลายคนจะถามนะฮะ <laughs> เผื่อมีหลายคนอาจจะถามผมว่า พี่ในวันที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รถไฟไม่วิ่งแล้วเหรอ คำตอบครับคือวิ่งอยู่ฮะแต่เพียงแค่ว่า เอ่อ เอาไปวิ่งสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ หรือที่เราคุ้นปากกันว่าสถานีกลางบางซื่อ นะฮะ เดี๋ยวมีขบวนรถธรรมดาเข้ามาอีกครับ
อ๋อเข้ามากี่โมงคะ
เอ่อสิบสองเอ่อสี่สิบแปดถ้าจะไม่ผิด
อ๋อไปพาหลานมาได้นี่ ไป
ก็ นี้ก็แอดมินมาแจ้งข่าวดีนะครับ ส่วนนะครับใครที่จะเดินทางโดยรถไฟนะครับแล้วก็มางานตรงนี้นะฮะ นั่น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  เห็นไหมเห็นไหมเออนะฮะ ก็สามารถเดินทางมากับรถเร็วรถด่วนแล้วก็รถธรรมดานะครับ ที่สามารถลงโกลกได้นะฮะส่วนขบวนอื่น ไม่รู้ช่างเถอะ <laughs> ขออภัยนะครับขออภัยขออภัย อืมเงียบเหงานะฮะสถานี ขออภัยโอเค อืม ไม่มีอะไรเลย อ๋อตรงนู้นนะครับคือห้องสมุดนะฮะ ห้องสมุดรถไฟนะครับ โดยห้องสมุดรถไฟนะครับก็จะมีตั้งแต่สุไหงโกลก เอ่อชุมทางทุ่งสงนะครับแล้วก็ อุบลราชธานีนะครับ เอ่อโคราชเอ้ยขออภัยนครราชสีมานะครับ หลายที่นะครับห้องสมุด บอกเลยว่ามีทั่วทุกธานีนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากฮะ บ่นไปเรื่อยครับ ก็รอเวลารถเข้านะฮะ อืม โดยขบวนหนึ่งเจ็ดห้าแล้วก็หนึ่งเจ็ดหกนะครับก็ยังไม่ให้วิขออภัยยังไม่เปิดให้บริการนะฮะ ก็รอต่อไปเนาะว่าจะเปิดเมื่อไหร่นะฮะ แอดมินสงสัยมากทำไมจอนี้ไม่เปิด ช่างเถอะน่าจะเปิดแค่จอเดียวนะครับ เอ๊ะเงียบ ขออภัย อ๋อตรงนู้นนะครับก็จะเป็นที่สักการะบูชานะครับ เอ่อขออนุญาตนะฮะขอเรียกคำว่าพระพุทธรูปนะครับ โล่งจริงๆไม่มีขบวนอะไรเลย หลายท่านก็จะถามว่า ถ่ายทำไม <laughs> ขออภัยนะฮะ ก็ แอดมินก็ขอเล่าประสบการณ์เพียงเท่านี้นะฮะก็ เราก็จะไม่เห็น รถสายใต้นะครับวิ่งเข้ากรุงเทพแล้วนะฮะก็จะวิ่ง เอ่อไม่ใช่วิ่งขออภัย เปลี่ยนขึ้นไปวิ่งบนสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ หรือที่เราคุ้นปากกันว่าสถานีกลางบางซื่อนะฮะ ก็ ส่วนรถธรรมดารถชานเมืองแล้วก็รถท่องเที่ยวนะครับ รถนำเที่ยวก็วิ่งเข้ากรุงเทพเหมือนเดิมนะครับนะ ยกเว้นรถธรรมดารถชานเมืองแล้วก็รถนำเที่ยวนะครับสามารถเข้า กรุงเทพได้นะฮะ เพราะว่าสายใต้ทุกขบวน นำขึ้นมาวิ่งสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ถ้าแอดมินพูดผิดก็ต้องกล่าวขออภัยด้วยนะฮะเพราะว่าลิ้นพันกัน อันนี้ไม่มีอะไรมากฮะต้นมะพร้าว อ๋อนก เงียบจริงๆไม่มีอะไรเลย โอเคแอดมินขอเล่าประสบการณ์เพียงเท่านี้นะครับไปครับผม อ้าวปิดสีลบ